วันนี้มา เทสรอกครับได้ฤกษ์งามยามดีครับรอกก็เป็นผมสั่งเป็นคูซ่านะครับแต่ว่ามันได้เป็นรอกอันนี้มันก็เหมือนกันกับสตองฟิตนะครับเป็นรอบแปดแต่ว่าเฟืองบ่ค่อยดังคือสตองฟิต
ไหนเนาะ หนามีป่าอยู่นะครับ เอ้าเหี้ยมีเฉย <laughs> เมืองโตมัน ปากฉีกเล็กน้อย ไม่เป็นไรอะไป
นี่ครับเจอของดี ขายยังวะ
ดักตกหนักแน่นอน เหยื่อนี้ ยืนอยู่ผาเดียว อุ้ยกัด อืม เต็มหลอกบริลาเลย โอ้ หามาใหม่เดียวเข็มๆมา
สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มา เทสรอกครับได้ฤกษ์งามยามดีครับ แต่ว่าตอนนี้ก็สี่โมงกว่าครับสี่โมงเย็นนะ มันแดดครับช่วงนี้ ขนาดหน้าฝนฝนยังบ่ตกนะครับ แล้วก็บ่ค่อยได้ออกหมายครับมันบ่มีหมาย เหยื่อมาประมาณนี้ครับ มีคอมเมนต์ว่าให้ใส่กบใหม่กบใหม่มันบ่ค่อยมีหมายให้ตกครับมันรกมีแต่บัวครับช่วงนี้ ผมมาลองตีไปเรื่อยๆครับว่าจะมีผลงานบ่ รอกก็เป็นผมสั่งเป็นคูซ่านะครับแต่ว่ามันได้เป็นรอกอันนี้มันก็เหมือนกันกับสตองฟิตนะครับเป็นรอบแปดแต่ว่าเฟืองบ่ค่อยดังคือสตองฟิต ตัวนี้แต่งแล้วนะครับใส่น็อตแขนเดิมลองบูท สาย พี สามครับตาช้าง คันก็อาชิโนเบสไทม์สีแดง ครั้งแรกนะครับที่ออกไม้ชุดนี้ ต้องลองดูครับสายช็อคสี่สิบปอนด์ครับอาร์มันโด กิฟเบอร์หนึ่งล็อกสแนป นี่เลยครับต้องลองดูนะผมใส่สายแบบหลายเลยครับเนี่ยหล่นสปูนเลย มันจะตีแบบคัดๆเนี่ยครับตีบ่ค่อยไกลเพราะว่ามันติดบอดี้นะ เสียดายสายครับเอาออกจากรอกสปินนะครับ ประมาณเจ็ดสิบเมตรเต็มเฉยไปลองดูครับว่าจะมีผลงานบ่ครับมื้อนี้
ตัวนี้เบรกสิบกิโลนะครับ ซ้ำสตองฟิตเลยก็เหมือนกันเลยครับ น้ำหนักรอกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมมั้งหนักกับบ่หนักดอก บ่คือ Dc Dc ร้อย สองร้อยสามสิบ ไม่มีปลาขอครับอยู่นี่ฝูงหนึ่ง แต่ผมตีมันบ่กัดเพราะว่าผมยืนมองนี้มันอยู่มองนี้มันตื่นมั้ง มึงดีเลยครับใส่โคเต็มสปูนเลยเสียดายครับก็ได้ใส่ ผมปรับเบอร์เกือบเบอร์สี่ปรับกึ่งๆครับ สองกับ สี่ หลังฟิวเห็นบ่มัน สายมันติดบอดี้ครับ แต่ก็สิตีไปใส่ก่อนให้มันคุยๆจึงตัดออกครับ เสียดายจริงๆใส่ประมาณหกสิบพอดีครับสายรอความนี้ หกสิบเมตรนะครับ เอายางยางมาใส่นะครับ ของตัวนั้นไปใส่บ่อุ้ยไม่เดียว ไอ้เหี้ยการ์ด ไม่ใหม่เลยเด้ เงียบเลย นี่ครับที่ไผอยากได้หลอกหรือขั้นแบบผมเนี่ยผม สิให้เบิ่ง จักสิเห็นบ่เห็นดอก ผมปักตะกร้าไว้ในช่อง TikTok ผมนะครับ ชื่อช่องกับคือกันกับ YouTube เลย นี่ครับเขามา ผมจะปักไว้ในคลิปนะครับนี่ มันจังซี่นี่ก็กดเข้าไปจะได้ตัวใดก็เข้าไปเบิ่งครับ อืม ไขควงก็มี
มาครับรีวิวรอก
นี่คันกับหลอกนี่
ใส่ประจำนะครับ ตัวนี้เป็น
เลื่อนหาเบิ่งกับนี่ผมปักตะกร้าไว้นี่แหละครับถ้าจะได้
แต่ง
ก็เขามาหาเบิ่งในคลิปเอาครับ ดูเรื่อง ง่ายไม้ก่อน
โคตรแดดเลยครับสี่โมงกว่า หน้าฝนแนวใดเด้อ โอ้เหี้ยแม่ <laughs> หลุมใหญ่พุ่นโลบ่ได้แนมเบิ่ง เดี๋ยวลอง แวะไม้น้ำท่วมมันก่อน ไม้ขางทางก็เฮ็ด นี่เนาะ น้ำมีป่าอยู่นะครับ เอ้าเหี้ยมีเฉย <laughs> เบิ่งโตมัน ปากฉีกเล็กน้อย ไม่เป็นไรอะไป เงือด มีปลาเฉย ไป นี่ครับทางนี้เขาบ่เที่ยวกันก็มาเฮ็ดครับนี่ แต่เฮ็ดเฮ็ดหยังบ่ครับบ่แปลกใจคือกัน บ่มีไผเที่ยวเลยครับบ่มีไผขับผ่านเลย เขาก็ขี่แต่ทางดำครับ ปกติบ้านผมนะขี่จั่งใดก็บ่เฮ็ด เกิดมาทางแดงเฒ่าซุมื้อยังทางแดงอยู่ครับยี่สิบเจ็ดปี <laughs> โอ้ มีแต่บัว ตีบ่ได้แอคชั่นบ่ออก โอ้ย โยยโยโยโย ตัวตีได้ก็บ่กัด ผ่านดีกว่า อ้าไม้นี่คือคุณเด้เขาวานเขาบ่วะ คุณครับแก ไม่หวังนะ ซาเดินเขามาตีนะ
ไม่นี่หวังอยู่นะไม่นี่ อุตส่าห์เดินเข้ามาตีนะครับ แต่ว่าน้องก็เจ้าตีแล้วมันก็สิกัดยากอยู่นั่นแหละ อดว่าเนี่ย เงียบหมูเลยบ่เนี่ย ไม้นี่ได้กองกระแดกอยู่นะ ตุ้มหรือโมกินเห็ด เฮ้ยปลาขอบมาเนี่ย คือฟอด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 ได้นะ โอ้เดือมตา ขอคือโบกัสสัตว์แต่ว่าแม่จิบอยู่ในเมื่อกี้ มันหน้าตาฝาดนะ โอ้ย โอ้เดือมตาให้
อ๋อครับ
พ้อกันเสย
ส่งอยู่ในเฟซเมื่อคืนนี่ไผมันงงๆสิแหละ เอากลับมาน่ะติ
กลับมาได้
อ่ะมายำปลาฝอกนี่ตัวใหญ่อยู่เลย
อยู่ไสอะ
นี่งั้นตัวเห็นนี่ ไอ้โหดหน้าเนี่ย มันบึนน้ำนี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ได้บ่
ได้ไป
ได้ปลาบ่
ก็มา
คือกันนี่ ไอ้ตัวเดียวตัวน้อยบ่มือหนึ่งก็ได้ปล่อย
สิไปทางไหน
เนียน
ทางอันนั้นก็ไประบาย
ทางไหน
มันน้องก็ห้องทาง
อู้บ่ไปจักเทื่อ
ของแบบหลาย
บ่
สะสายอยู่มันบ่ทัน
ของน้องบัวนั่นบ่หายบ่
ว่าบ่ทันเขา
บ่ทันเขาดอกเด็กน้อยหลาย ไอ้บ่ร้อยเทื่อแท้น่ะ กินยากก็ด้วย
หาคือที่อ่ะ
มันต้องออกกันนี่บ่ค่อยได้ออกมา ที่ใส่อยู่วะมันบึ้นอยู่เทื่อนึงใหญ่อยู่เด้ แต่ยี่เลยแต่อยู่พุ่นอยู่ป่าอีกพุ่น เล่นกัดอยู่
คุณ
เนี่ยน้ำมันขุ่น ก็จะกินอยู่บ่กินอยู่ เหี่ยเกิน
นี่ครับเจอของดี
ติดสายไฟ
ขายยังปะ สุดอ่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไสปะ ตัวหนึ่งโอ้คนอยู่บน ใช่ละ ตัวหนึ่งอยู่บนเฮ้ยกบใหม่ปะตัวนี้
อืม
ไผได้ดีขามึกกบไฟเสาไฟบักสูงหนึ่งพุ่น ตีแนวเดียววะ
มาไปขนาดนี้ พอเป็นปฏิสวะก็พอ
วัดวัฒนัดแน่นอน เหลี่ยมนี้ ยืนอยู่ขาเดียว อุ้ยกัด อุ้ย เฮ้ยยังวะ ยังตำขาปะ มันยังรุดมานำเลยครับ อุ้ยสวย ปล่อยแต่ป่า สงสัย ปล่อยปลาตัวแรกสงสัยเรียบร้อยเลย มันบ่น่าเป็นไปได้ที่ว่าก็เคยเป็นแล้ว มีปลาตัวเดียวในบ่อนาย โอ้ เต็มหลอกบ่ได้ล่าเลย โอ้ ยางมาใหม่เดียวขึ้นต้นไม้ <laughs> สองเมตร สิบสามเมตร ฟูไปสามเมตร โอ้ยนี่คำ ที่ทุ่มหนึ่งได้เลยครับนี่ นี่ หกโมงยี่สิบเอ็ด นี่ครับแก่อยู่ นานอยู่นะ <laughs> บ่ได้ครับห่อน บ่ไหวบ่ไหวเหงื่อแตกสะอยู่
โอเคครับผม พ่อครับแกะฟูบ่ได้นะครับ ผมว่าโดนอาถรรพ์ ปล่อยปลาตัวแรกเรียบร้อยเลยปลาขอตัวหนึ่งก็ปัดบ่ถือตัวนี้ก็ปัดบ่อยู่ ปลากัดอยู่โปกิโตครับเหมือน <laughs> ยอมใจครับ แกะฟูบ่ได้ครับฮ้อนแห้งเหงื่อผมแตกคนนี้หัวเดียมเบิด นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ฮ้อนฮ้อน